สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับโค้ชเอลซ่าอินเตอร์ค่ะ วันนี้มาสอนแอป inshot ค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อวาน คลิปเมื่อวานคือการตัดต่อวิดีโอ วันนี้จะสอนแต่การตัดต่อภาพหรือการแต่งภาพให้สวยงามค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งภาพนะคะ เราต้องมีแอปก่อน ซึ่งแน่นอนว่าแอป inshot เนี่ยเราก็ต้องมีการไปโหลด ถามว่าไปโหลดที่ไหน ถ้าเป็นเครื่องระบบ Android นะคะ ก็ต้องไปโหลดแอปที่ Play Store ค่ะ ถ้าเป็นระบบ iOS นะคะ ก็ต้องไปโหลดที่ App Store ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าพอโหลดแอปแล้ว ก็จะมีการติดตั้งในเครื่องเรียบร้อยแล้ว ก็จะอยู่ในหน้า Home แบบนี้นะคะ นี่ก็คือหน้าจอหลักของเรา ซึ่งถ้าเครื่องไหนที่ ถ้าโทรศัพท์ไหนที่มีการจัดหมวดหมู่เป็นโฟลเดอร์แบบนี้ ก็จะรู้เลยว่า อ๋อ โฟลเดอร์นี้คือส่วนไหนส่วนไหน แน่นอนว่าแอป inshot ก็จะต้องอยู่ในเกี่ยวกับเรื่องการตัดรูปคลิปวิดีโอ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่อง L เนี่ย เป็นระบบ Android L ก็จะจัดสรรมาอยู่แล้วค่ะ ทีนี้ไปดูหน้าตาแอปกัน แอป inshot ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นรูปกล้อง รูปกล้องไหมไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นพื้นสีแดง กดเข้าไปเลยค่ะ กดละเขาก็จะมีคำว่าวิดีโอ รูปภาพ แล้วก็คอลลา วิดีโอนี่ก็คือการตัดต่อวิดีโอ เขาบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าตัดต่อวิดีโอแน่นอนค่ะ ทีนี้ถามว่าคำว่ารูปภาพกับคอลลาคือยังไง รูปภาพก็คือการตัดแต่งรูปภาพให้สวยงามค่ะ ส่วนคอลลาก็เป็นเหมือนกับการรวมรูปนะคะ การรวมรูปที่แบบเหมือนกับคล้ายๆว่าแปะรูปบนกระดาษ A4 หลายๆหลายๆรูปรวมกันได้ค่ะ แน่นอนว่าวันนี้จะสอนในส่วนของรูปภาพกับคอลลาเพราะเมื่อวานสอนวิดีโอไปแล้วค่ะ ก็ย้อนไปดูคลิปของเมื่อวานก่อนหน้าได้นะคะ ก็กดรูปภาพค่ะ กดคำว่ารูปภาพปุ๊บ ทีนี้เขาก็จะขึ้นหน้าแกลเลอรี่มา แน่นอนว่าแกลเลอรี่เราเนี่ยมีหลายโฟลเดอร์แน่นอนเลย เราก็ต้องหาโฟลรูปที่เราถูกใจในโฟลเดอร์ของรูปที่เราชอบ ก็คำว่าล่าสุดที่เป็นสามเหลี่ยมด้านล่าง ก็จะเป็นเหมือนอัลบั้มค่ะ กดเข้าไปเนาะ พอกดเข้าไปปุ๊บ รูปเต็มเลย เพื่อนๆก็สามารถเลือกดูรูปได้ ว่าจะต้องการรูปจากอัลบั้มไหน กดเข้าไปค่ะ พอกดปุ๊บ มีรูปเต็มเลย ทำไงต่อ หารูปที่ต้องการนะคะ เอารูปไหนดี รูปนี้แล้วกัน พอกดเลือกรูปแล้ว รูปเขาก็จะเข้ามาที่หน้าตาของแอป ทีนี้ พอได้หน้าแรกก่อนหน้าการแต่งรูปแบบนี้แล้ว กดคำว่าผ้าใบ เช็คผ้าใบกันค่ะ 1 ต่อ 1 เขาก็จะมีแฉก ถ้ากดแฉกโหเต็มเลยหน้าเรา แต่ก็ได้อยู่นะ หน้าเราจะใหญ่ไปแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเนาะ แล้วก็ถ้าว่าพอใจละ ติ๊กถูกค่ะ พอติ๊กถูกปุ๊บ เราก็จะหาพื้นหลัง พื้นหลังเนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ เพราะถ้าจะใส่พื้นหลังก็ได้ค่ะ แล้วก็รูปไม่ต้องเต็ม เพราะถ้าเต็มเมื่อกี้เนี่ย สัดส่วนจะผิดแปลก แต่ถ้ารูปเพื่อนๆเป็นสัดส่วนเต็มอยู่แล้ว เต็มสัดส่วนแบบ1 ต่อ 1 แบบเต็มรูปโดยที่ว่าไม่ต้องขยายอยู่แล้ว ไม่ต้องเพิ่มพื้นหลังได้นะคะ แต่ถ้าจะไม่เอา ก็กดตรงนี้ค่ะ กดที่ว่าเป็นวงกลมแล้วก็ขีดค่าเป็นเครื่องหมายว่าไม่เอา หรือห้ามเด็ดขาดเลย อาจจะเอาสีนี้ก็ได้ค่ะ ก็ลองดูเนาะว่าชอบแบบไหน พอกดถูกโดนใจเราแล้วมีทั้งแบบไล่สีเลยอะ เต็มซะหมด แบบไล่สีก็ได้ค่ะ พอโดนใจเราแล้วถูกใจเราแล้วติ๊กถูกค่ะ ติ๊กถูกแล้วเขาก็จะได้อย่างนี้เหมือนกับรูปหนึ่งแปะชิ้นงานส่งให้เพื่อนหรือว่ายังไงค่ะ ในการทำรูปรูปเดียวอะค่ะ ทีนี้ เราก็จะไปดูเมนูต่อไปก็คือเมนู crop ก็คือการตัดรูปให้พอดีสัดส่วนที่เราต้องการค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่เพื่อนๆว่าเห็นรูปเราน้อยไป อยากให้เหมือนซูมหน้าเรามากกว่านี้ตัดเลื่อนตรงนี้ได้นะคะ เขาก็จะมีจุดรอบๆรูปเลื่อนได้ค่ะ แต่แอลรูปของแอลรูปนี้เนี่ย แอลชอบอยู่แล้ว แอลก็เลยจะไม่ตัดเพิ่ม ก็จะกดติ๊กถูกค่ะ พอกดติ๊กถูกปุ๊บ ได้อย่างนี้ปุ๊บ ทำไงต่อ ก็จะไปดูที่ สติกเกอร์ หรือข้อความก่อนนะคะ ไปใส่กรอบก่อนดีกว่า ใส่กรอบ เลือกเลยค่ะ ว่าอยากได้แบบไหน มีมากมาย แบบนี้ก็ได้ค่ะ เหลี่ยมๆ ก็สวยดีนะคะ โดดเด่นดี แล้วก็ตรงข้างล่างก็คือความ อยากให้รูปใหญ่ก็กดได้ค่ะ ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้ กดเพิ่มข้อความค่ะ คำว่าข้อความ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ตรงนี้สี วงล้อสี แต่งได้ค่ะว่าจะเอาว่าชอบสีอะไร ก็ต้องลองเล่นดูเนาะ เต็มเลยสีฟอนต์ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ อย่างที่บอกค่ะ ตรงนี้ก็คือ การแต่ง ก็มีฟอนต์มากมาย พอแต่งเสร็จแล้ว ที่เป็น ลูกศรคล้ายๆสี่ขีด3ขีด ที่ขีดบน ยาวสุดอะ ก็คือตัวอักษรค่ะ อันแรก ทีใหญ่ทีเล็ก ก็คือตัวอักษรค่ะ ล่างสุด ไม่ใช่ล่างสุดสิ แถบบรรทัดที่2คือ ความห่างของตัวอักษร อย่าให้ห่างเกินนะคะ ไม่งั้นไม่เด่นค่ะ พอกดถูกใจเราละ ชอบละ ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็เราสามารถกดเลื่อนข้อความแล้วก็เลือกย้ายนะคะ อันนี้ถ้าใหญ่มองว่าใหญ่ไปก็ ที่มุมด้านล่างเขาจะมีลูกศรสัญลักษณ์ค่ะ ลากขึ้นลากลงได้ เพื่อ ให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงได้ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ อยากจะใส่สติกเกอร์ มีข้อความแล้วอยากใส่สติกเกอร์อีก กดคำว่าสติกเกอร์ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เลือกนะคะ ว่าชอบแบบไหน ตรงนี้ก็สามารถดาวน์โหลดสติกเกอร์เพิ่มได้นะคะ ถ้าเขาบอกว่าดาวน์โหลดฟรี ดาวน์โหลดเลยค่ะ แล้วก็พอกดดาวน์โหลดฟรีปุ๊บ รอสักครู่ เขาก็จะมีโฆษณามาค่ะ มีโฆษณาแล้ว โห สติกเกอร์เต็มเลยอ่ะ สวยๆ น่ารักทั้งนั้น เราเอาอันนี้แล้วกัน เหมือนเราเล่น IG เลย แอลก็จะตั้งเป็นมุมล่างค่ะ แล้วก็พอชอบและ พอใจเราแล้ว ติ๊กถูกค่ะ พอเสร็จแล้ว เพื่อนๆมองว่าสวย ชอบถูกใจเราแล้ว ติ๊กถูก กดคำว่าบันทึกมุมบนค่ะ บันทึกปุ๊บ แอปเขาจะบอกว่าบันทึกรูปไว้แล้ว ซึ่งรูปนี้ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ค่ะ แต่หากจะต้องการส่งแชร์ให้เพื่อนหรือแชร์ให้คนอื่นดู ทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook หรือ IG หรือชื่อเต็มก็คือ Instagram นั่นเองค่ะ ก็ กดคำว่าก็กดเลือกได้เลย Facebook กับ Instagram เนี่ยจะอยู่ในแอปที่ คือเราจะเห็นอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหน WhatsApp ก็ด้วย Twitter เราก็จะเห็นนะคะ แต่ถ้าอยากแชร์ใน LINE กดคำว่าอื่นๆค่ะ แล้วก็เลือก LINE แล้วก็เลื่อนหาห้องแชทเลือกหาห้องแชทค่ะ เลื่อนหาห้องแชทที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้ ก็จะมีห้องลิงก์ที่ห้องไลน์กลุ่มที่ว่าเป็นสร้างส่งการบ้านนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็แชร์ พอกดเลือกห้องลิงก์แล้วห้องแชทและห้องแชทแล้วก็กดแชร์ค่ะ ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ ทีนี้ หลังจากที่เราทำรูปภาพตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาไปทำคอลลาต่อค่ะ ไม่ต้องตกใจ วันนี้ได้2อย่างเลย ก็คือ ตัวเมนูของ เมนูรูปภาพแล้วก็คอลลาค่ะ เดี๋ยวจะไปคอลลาเลยนะคะ ทีนี้ เมื่อกี้อะแชร์ไปส่งเสร็จแล้ว อยากไปคอลลาแต่ไม่อยากปิดแอปอะ กด Home ค่ะ เปิด สลับหน้าจอมาที่หน้าแอป แล้วกด Home ค่ะ กด Home ปุ๊บ กดปุ่ม Home หรือรูปบ้านในแอปแล้ว เขาก็จะมาหน้าแรก หน้าหลักที่เราเปิดแอปขึ้นมา เลือกคำว่าคอลล่าค่ะ ทีนี้ แอปเขาจะบอกเราว่าให้เลือกรูปภาพ 1-9 รูปเพื่อสร้างภาพที่สวยงามกันค่ะ ทีนี้ เราจะเอารูปในเฉพาะแกลเลอรี่ใดแกลเลอรี่หนึ่งได้ค่ะ โดย กดที่อัลบั้ม กดอัลบั้มปุ๊บก็จะมีรูปเต็มเลย เราก็จะลองไปเลือกอัลบั้มค่ะ อาจจะเอารูปนี้ รูปนี้ รูปไหนอีกล่ะ เต็มซะหมด เลือกไม่ถูกเลย แต่ถ้าเพื่อนๆมองว่า ไม่เอา ฉันอยากทำใหม่ ฉันเลือกรูปผิด กดลบ ลบทิ้งค่ะ ทีนี้ กดคอลล่าใหม่ แล้วก็ กดคำว่าอัลบั้มเหมือนเดิม เพื่อจะหารูปในอัลบั้มนะคะ ที่เราชอบ ไม่ว่าจะเป็น คาเมรา หรืออัลบั้มใดก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ ก็ แล้วแต่เพื่อนๆเนาะ เพราะว่าแต่ละคนอัลบั้มรูปไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ นี้ไม่ฟิกนะ แอลเลือกมา5รูปแล้ว ไม่จำเป็นว่าต้องครบ9รูปก็ได้นะคะ เพราะถ้าครบ9รูปก็ได้ยิ่งดีเลย แต่จริงๆอ่ะ เขาให้บอกว่า1ถึง9เราอ่ะอาจจะไม่ครบก็ได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ ก็ต้องลองเลือกเล่น ก็ต้องลองเล่นดูค่ะ รูปเยอะมากเลยอะ พอเลือกรูปเสร็จแล้ว ตอนนี้ยังเลือกไม่ครบเลย ขาดอีกกี่รูป เอารูปนี้ดีกว่า ถ้าเล่นแอป Face App แล้วเราแต่งรูปมา เราก็สามารถใช้ต่อได้นะคะ หารูปอีกรูป หารูปอีก หารูปเพิ่มก่อน เอารูปนี้ดีกว่า อันรอบนี้แอลเอา5รูปพอ เพราะว่าหลักการถ้า9รูปก็ได้ กี่รูปก็ได้ค่ะ แต่ว่าสูงสุดคือ9รูป แผนผังค่ะ หน้าใหญ่จังเรา นี้แหละค่ะ พอดีเราเลย นี้ก็ได้ แบบนี้ก็สวยค่ะ เห็นไหม รูปไหนก็สวยค่ะ พอดีเลยรูปนี้ สัดส่วนแบบแผนผังแบบนี้สวยเลยค่ะ คำว่าขอบ คำว่าขอบตรงนี้ก็แต่งได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือให้ใหญ่ขึ้น ให้มองให้ ซูมภาพเราออกมาเพื่อ ซูมภาพเราค่ะ เพื่อเห็นให้เราเห็นชัดมากขึ้น หรือแต่งขอบตรงนี้ก็ได้ แล้วพอได้ถูกใจเราละ ติ๊กถูกค่ะ ทีนี้ ส่วนนี้ ก็คือ คำว่าผ้าใบ ก็คือ1ต่อ1เนาะ 4ต่อ5 ก็จะรูปใหญ่นิดนึงก็ได้ค่ะ พอได้ถูกใจแล้วแล้วติ๊กถูกค่ะ ทีนี้คำว่าพื้นหลังก็แต่งได้นะคะ พื้นหลังก็จะเป็นพื้นหลังสีค่ะ แต่ถ้าอยากไล่สีก็ได้นะคะ ก็เลื่อนขึ้นมานิดนึง เลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอ มันก็จะเจอเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้พอได้ถูกใจแล้วแล้ว ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ เลือกสติกเกอร์ได้นะคะตรงนี้ สติกเกอร์แบบไหนดี สติกเกอร์ในที่นี้อาจจะเอาเป็น follow IG ก็ได้เนาะ แต่ถ้ารูป มองว่า แต่ถ้าเรามองว่า พื้นที่กลัวพื้นที่เต็ม ไม่อยากใส่รูป ไม่อยากใส่ข้อความแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่แค่ลองทำให้ดูเฉย แต่ถ้าไม่ใส่สติกเกอร์แต่ใส่ข้อความแทนได้นะคะ จะเขียนว่า L จ้า แต่งสีก่อน สีชมพูดีกว่า เต็มเลยค่ะ สีฟอนต์ เลือกได้เลยอะ เยอะเลยค่ะ ต้องลองเล่นดูกันดูนะจ๊ะนะคะ แล้วอันนี้ก็สี อันแรกก็คือตรงเมนูนี้ แถบหลังสุดของในตัวทีอักษรก็คืออันดับแรก ตัวแรกเนี่ย ก็คือขยายตัวอักษรให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงค่ะ ตัวที่2คือความห่างของตัวอักษรค่ะ ทีนี้พอเพื่อนๆบอกว่าถูกใจเราแล้ว ข้อความได้แล้ว ติ๊กถูกค่ะ แล้วก็ย้ายข้อความลงมาข้างล่าง หรืออยู่ตรงกลางก็ได้ แต่ถ้าเราเขียนผิด อ้าว พอมาดูปุ๊บเราเขียนผิด กดรูปดินสอได้ค่ะ แล้วก็แก้ไขข้อความนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึก ก็คือกดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกปุ๊บ เขาก็จะมีโฆษณาค่ะ ให้เราดูให้จบ แต่ถ้ามีเครื่องหมายกากบาทกดเลยค่ะ กดกากบาทปุ๊บ แอปเขาก็จะบอกว่าบันทึกแล้ว ทีนี้แชร์ไปหน้าไลน์ ก็กดอื่นๆ แต่ถ้าจะแชร์ไปที่ Instagram Facebook หรือ Twitter หรือ WhatsApp ก็แล้วแต่นะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลย แต่ถ้ากดอื่นๆ ใน LINE แชร์ไปทางหน้า LINE ก็ต้องกดอื่นๆค่ะ เลือกคำว่า LINE ค่ะ ทีนี้ก็ส่งไปเลือกห้องแชทที่เราต้องการ แล้วก็เขาจะมีคำว่าปุ่มแชร์มาค่ะ กดแชร์เลยค่ะ ทีนี้อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ